สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านครับ เอาเดี๋ยวพามาเบิ่งครับ โอ้ น้อง เอฟ ซี เพิ่นขี่รถมาหาครับ ก็เลยว่าให้เพิ่นลองเบิ่งจักต้นครับ แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด เอส พี ครับ เดี๋ยวมาชมความแรงครับ โอ้ เอาแบกน้ำหนักจักหน่อยครับ หางเป็นหางรถใหญ่ เพิ่นว่าหาง เอ็ม ยู สี่เก้าครับ เป็นลูกปืนใหญ่ครับ ใหญ่มันแถวยางซดแถวไหนของเพิ่นเด้
ส้นส้นแมวหุ่นนะ ตากะยามันสิแตงเขา
<laughs> เสียศูนย์แล้วก็ถ่าย เอา เขาว่าขั้นนี้โหดครับ ในย่านอำเภอตะการ แอล ห้าศูนย์ครับ ตัวนี้ ยังบ่ทันกอโบครับได้ยินว่าสิกอเทอร์โบ โอ้เทอร์โบน่าจะสู้จัดกว่านี้ครับพอดีเพิ่นมาเล่นน้ำ พอดีผมมา ต้นปลายางครับ เลยให้เพิ่นล่มให้เบิ่งจักต้นครับ ฮะ มันแดง ใส่รถดีโหได้ใจครับ พอดีเนาะมันเขามาเล่นน้ำครับ ก็เลยให้มันลองตำมาจากต้นครับ เขาแบกน้ำหนักขนาดเลยครับรถคันนี้ใส่หางบักอย่างไงเลย เสียง โอ้ โอ้ตายตาย เสียงนี่อยู่บ่ได้ครับ โคตรหลาย พอดีรอพักกินข้าวเที่ยงครับ น้องมันก็เลยมาเล่นน้ำเลยมันตำมาอยู่ต้นครับ เอาต้นยางเมื่อมันจะออกง่ายครับแต่ว่ามันก็ บ่ธรรมดาเลยครับต้นยาง การใช้รถนี่จะน่าจะโหดสุดแล้วครับในอำเภอตระการ <laughs> รถปีห้าเดือนครับ ถามว่าได้ซ่อมบ่นี่ก็ เพิ่นว่าเข้าศูนย์ ดูครับ <laughs> ใช้งานโหดหลาย อ่างนี่บักยังไงเลยครับ เป็นเหล็กหนาสามอยู่แต่ว่ามันเป็นของรถใหญ่ครับ สามโค้งสี่ โอ้ไปแล้วครับเรียบร้อย เอาครับเอาประมาณนี้ก็แล้วกันครับ <laughs> นะครับเพื่อความบันเทิงครับเดี๋ยวไว้เจอกันในคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ